สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำซูชิไข่กุ้งนะคะ ก็มีอุปกรณ์คือ ดินเบา สีส้ม สีขาว สีดำค่ะ แล้วก็เครื่องมือตัดของดินเบานะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้สีขาวค่ะ ในการทำให้เป็นรูปทรงกลวย หรือทำให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ทำตามต้นแบบเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้ให้เอาสีดำนะคะ ที่สามารถม้วนอันนี้ได้พอ ทำให้มันแบนๆเลยค่ะ เป็น แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือตัดคือมีดนะคะ ตัด จากนั้นเราก็ม้วนนะคะ ม้วนห่อ แบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ได้แล้ว แล้วเราก็เอาไข่กุ้งมันนะคะ ปั้นให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เล็กๆ อันเล็กๆ มันจะได้ดูคล้ายๆไข่กุ้งมากขึ้นค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ซูชิหน้าไข่กุ้งนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย